ไม้จิ้มฟันตัวร้ายอันตรายที่คุณต้องรู้ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอทิพย์นะคะ ประจำอยู่ที่คลินิก Colon P วันอังคารและก็วันศุกร์ตอนเย็นค่ะ คนเรามักใช้ไม้จิ้มฟันไม่ถูกวิธีเนาะก็คือชอบเอาไปแคะไปดันฟันอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เกิดผลกระทบกับเหงือกอันตรายกับเหงือกเนาะแทนที่เหงือกของเราจะแบบเต็มๆระหว่างซอกฟันแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้เหงือกร่นมีช่องว่างเนาะก็ทำให้เศษอาหารเนี่ยเข้าไปติดด้วยพอเศษอาหารเข้าไปติดปุ๊บฟันของเราที่อยู่ซี่ข้างๆอะค่ะ มันก็จะผุได้ง่าย เพราะว่าพอเศษอาหารเข้าไปติด กว่าเราจะกลับบ้านไปแปรงฟัน กว่าเราจะกลับบ้านไปทำความสะอาดฟันเนี่ยเศษอาหารตัวนี้มันก็จะไปละลายเคลือบรากฟันและให้มันเป็นรูเกิดรูได้นะคะ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนของฟันผุก็คือว่าเศษอาหารติดซอกฟันนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการที่ดีที่สุดนะคะ ในการเอาเศษอาหารออกจากซอกฟันเนาะก็คือใช้ไหมขัดฟันตัวนี้ แล้วก็วิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะ ถ้าอยากรู้ให้คอมเมนต์ด้านล่างเลย